สวัสดีครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องของเราก็มีเหรียญชนิดหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นเหรียญรุ่นเก่าของรัชกาลที่เก้า เหรียญสองเหรียญนี้เป็นปีพศเดียวกัน แต่คนละบล็อกนะครับ ซึ่งอีกเหรียญหนึ่งจะเป็นบล็อกสีขาว อีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นบล็อกสีเทา ซึ่งแต่ละบล็อกก็ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ มีจุดสังเกตนะครับ ปกติแล้วถ้าคนดูเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ชนิดหนึ่งบาท จะมีอยู่ด้วยกันสามบล็อกนะครับ บล็อกธรรมดานะครับ เราไม่ได้เก็บ เราเก็บแต่บล็อกหายากนะครับ บล็อกหายากบล็อกไหนคือบล็อกไหน ก็คือสองเหรียญนี่แหละนะครับ ก็มาดูนะครับ บล็อกที่หนึ่งนะครับ บล็อกที่หนึ่ง บล็อกนี้ก็พบเจอได้ยากเช่นกันนะครับ ลักษณะผิวของเหรียญจะเป็นสีขาวสีเงินนะครับ แล้วก็จะมีน้ำหนักไม่ไม่ไม่เท่ากัน สองเหรียญนี้ เหรียญนี้จะหนักกว่านะครับ เหรียญสีขาวสีเงินจะหนักกว่า ตัวหนังสือก็ไม่ชัดเจน ตัวหนังสือจะเป็นตัวหนังสือผอมบางสำหรับเหรียญนี้นะครับ พระบรมรูปก็จะเป็นพระเศียรเล็ก แต่จะมีเล็กกว่าที่นักสะสมวงการเหรียญเขาเรียกกัน ชนิดหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ พระเศียรเล็ก พระเศียรเล็กกว่านะครับ แต่นี่ก็คือบล็อกสีขาวสีเงิน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ต่อไปนะครับก็มาดูบล็อกที่สอง บล็อกที่สองคือเหรียญนี้ บล็อกที่สองก็คือบล็อก พระเศียรเล็กพระเศียรเล็กกว่า นะครับของปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบ นะครับ จุดที่สังเกตก็มีอยู่ สามจุดสำหรับด้านหน้า จุดที่หนึ่ง ดูเลยนะครับที่ เปลือกตา นะครับ สองข้างเนี่ยไม่ไม่เหมือนกัน ตาข้างนี้จะโล่งแล้วตาข้างข้างนี้จะมีเปลือกตา นะครับเป็นจุดเด่น นะครับ สอง ก็คือตัวหนังสือจะหนา เป็นตัวหนังสือคมชัด สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ทั้งสองข้างคำว่าภูมิพล อดุลยเดชคำว่ารัชกาลที่เก้า นะครับนี่คือ จุดเด่น ของบล็อก สีเหลือง สีเทา นะครับ พระเศียรนี่จะเป็นพระเศียรเล็กกว่า เล็กกว่าเหรียญนี้ นะครับเขาเรียกพระเศียรเล็กกว่า สีก็ต่างกัน นะครับไปดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับก็ จะมี จุด แปลกให้ดูเช่นกัน นะครับจุดแรกก็คือ ยอดเจดีย์วัดจะห่างจากขอบ นะครับยอดเจดีย์วัดจะห่างจากขอบ ในขณะเดียวกันบล็อกนี้ ยอดเจดีย์วัดจะติดขอบชิดขอบ นะครับ นี่คือความแตกต่าง ก็มาดูอีกจุดหนึ่ง ตัวหนังสือ นะครับ คมชัด ตัวหนังสือหนา นะครับ จุดที่สามก็คือ ทอทหารหางสั้น นะครับทอทหารหางสั้นนะครับ ทอทหารหางสั้นเป็นแบบไหน นะครับ คนที่ชอบเหรียญและก็สังเกต เท่านั้น จึงจะเข้าใจ ในบล็อกทอทหารหางสั้น ทอทหารหางสั้นนะครับ ดูดีๆ ทอทหารหางสั้นเนี่ย เหรียญนี้น่าเก็บ เพราะว่า มันไม่เหมือน ไม่เหมือนกัน ในปีพศเดียวกันก็ไม่เหมือนกัน นะครับทอทหารหางสั้นนะครับ สังเกต นะครับเหรียญนี้ นี่คือ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ชนิดหนึ่งบาท คลิปนี้เรานำมาให้ เอฟ ซี ได้รับชม สองบล็อก นะครับถ้าเราพบเจอบล็อกต่อไปเราก็จะเอามาเปรียบเทียบกับสองบล็อกนี้ ให้ เอฟ ซี ได้ รับชม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนจากกันก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ ติดตามรับชมช่องของเรา ไม่กดข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ